วันนี้ทาสีทั้งวันค่ะ ได้ได้รอบเดียวค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ ของเราเป็นสีนี้ earth tone สีเทาออกฟ้า สีเทาอมฟ้าเนาะ เนี่ยค่ะ นี่รอบแรก <laughs> ได้ประมาณนี้นะคะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะมาลงรอบที่สองนะคะ อันนี้นี่สีฟ้า ทาตั้งแต่สองวันที่แล้วค่ะ แจ่มมาก แจ่มจนทนไม่ไหว ก็เลยต้องไปเอาสี earth tone สีเทาฟ้ามาเนาะ นี่ค่ะ สงสัยบ้านนี้จะได้มากกว่าหนึ่งสี <laughs> สงสัยบ้านนี้จะได้หลายสี <laughs> นี่ค่ะ แจ่มเหลือเกิน มาดูความคืบหน้าของงานสีที่บ้านเราค่ะทุกคน นี่จ้า วันนั้นที่ทาสีฟ้าไปนะคะ ทาได้ด้านเดียวค่ะ รู้สึกว่าฟ้าแจ่มจรัสมากเลยค่ะทุกคน ฟ้าเหมือนฟ้าโรงเรียนอนุบาลน่ะ มันน่ารักมุ้งมิ้งเกินไปค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนใจทาแค่นี้นะคะ เป็นหนึ่งข้าง แล้วเราก็เลยเอาสีเทามาเบรกค่ะ เนี่ยค่ะ เทาอมฟ้า ฝั่งนี้จะอมฟ้านิดหน่อยนะคะ อยู่ในวิดีโอก็จะไม่ค่อยออกฟ้าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีจริงแล้วออกอมฟ้าค่ะสวยค่ะ แล้วฝั่งนี้ ก็จะเป็นสีเทา สีเทาเป็นสีเบจอะค่ะทุกคน ก็จะเบาลงมาหน่อยนะคะ บ้านเรามีสามสีค่ะทุกคน <laughs> บ้านสามสีมันมีเจ็ดแสง <laughs> แต่ว่าก็ชอบนะ ถูกใจนะคะ ไม่เหมือนใครดีคนอื่นมาเห็นก็คงจะบอกว่าเออมันก็ประหลาดเนาะ แต่ว่าบ้านเราค่ะ เราชอบแบบไหนเราทำแบบนั้นเนาะเนี่ยค่ะทุกคน แต่ว่าคนแก่เนี่ยชอบสีฟ้าค่ะ อยากให้ทาสีฟ้า แต่ว่าเราไม่เอา พอแล้ว มีแค่ข้างเดียวก็พอเนาะ แล้วก็เอาสีเบาหน่อยมาเบรกไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้ดูสว่างดูกว้างนะ ถ้าสีแจ่มมากทำให้บ้านเราดูแคบค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าสีเบาลงมาหน่อยเนี่ย จะทำให้บ้านสว่างแล้วก็กว้างค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ทาหมดแล้วค่ะ ทากันเองนะคะ มีพี่สาวมาช่วย เนี่ยค่ะ งานสีเสร็จเรียบร้อยค่ะ มางวดนี้ แล้วก็หน้าต่างประตูทุกอย่างใส่เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ประตูทุกอย่างนี่ใส่เสร็จหมดแล้ว ทุกอย่าง ก็ ต่อไปก็เหลือแต่งานพื้นค่ะ เนี่ยประตูหน้าบ้านทุกอย่างก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ประตูหน้าต่าง ในห้องนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าต่างก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งภายในอะไรนะคะ ห้องนี้ เพราะว่ายังไม่มีคนมาอยู่เนาะ แต่งานที่เหลือของเราก็คือเนี่ยค่ะ งานหนักงานใหญ่เลยแหละ ก็คืองานพื้นค่ะ นี่ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงดี เพราะว่าเราทำเองหมดทุกอย่างนะคะ เราไม่ได้จ้างช่างเขาเนาะ เราทำเอง ออกไอเดียเอง มันก็ไม่ค่อยมีแหล่งความรู้อะไรเยอะค่ะ นอกจากเปิดดูใน YouTube เนาะว่าเขาทำกันยังไงเนาะ แล้วเราก็มาทำตามค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นงานพื้นเนี่ยค่ะ เนี่ย งานนี้แหละ มางวดหน้าก็ค่อยทำกันค่ะ ค่อยๆทำไปทีละอย่างเนาะ ไปหาเงินกันก่อนค่ะ ตอนนี้ได้ประมาณนี้ค่ะ มาปีใหม่งวดนี้ แต่ว่าประตูบ้านนี่เรียบร้อยแล้ว นี่เราชอบประตูบ้าน มีกระจกด้านหน้าเนี่ยค่ะ เนี่ย กระจกใส ใครไปใครมาเราก็จะได้มองเห็นเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ประตูใหม่ก็จะฝืดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ประตูเปิดออกมาก็จะหน้าบ้านเรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางลาด เดี๋ยวงวดนี้คุยกับพี่ชายแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาทำ ให้เงินเขาไว้แล้วก็ให้เขาทำ เนี่ยค่ะ เป็นทางลาดลงไปเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ ผ่านต้นไม้นี้ไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เข้าบ้านแม่ เวลาเราจะเข็นของอะไรขึ้นมาจากฝั่งนี้นะคะ เราก็เข็นขึ้นมาได้เลย สะดวกสบายค่ะ หรือต่อไปเราขึ้นบันไดไม่ไหวเนาะ เจ็บเข่าหรือมีปัญหาเรื่องข้อเข่าอะไร เราก็จะได้ขึ้นฝั่งนี้ได้ค่ะ ยกของนงของหนักอะไรก็จะง่ายเนาะ นี่จ้ะ มาปีใหม่งวดนี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ทีละอย่างบ้านเรา เราทำเองออกไอเดียเองค่อยๆทำค่อยๆคิดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าทำทีเดียวเลยเดี๋ยวผิดพลาดอะไรขึ้นมาเราก็แก้ไม่ได้เนาะ นี่จ้าเรียบร้อย